ดีนะคะมาเจอกับเราดีก็จะโอ้ยมาการท่องเที่ยวไทยใช่แล้วนะฮะ
ตรงนี้นะคะคือควายค่ะ
ดูควายนะฮะเล่นอะไรวะ
แคปเจอ
ดูโฟอะไรวะ
โฟแอนเฟส
เออค่ะ
ฝากติดตาม channel ด้วยนะคะ
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ช่องไว้ให้เลยอ่ะมีประมาณ10 part ได้
นายควายตัวนึง มิวมาถ่ายรูปให้หน่อย
เล่นอะไรวะมีเชือกอะ
นั่นไงว่าว
โอ้โหไกลชิบหาย นู่นนะว่าวอยู่นู่น แพ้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 มึงลง YouTube ดิ อ้าวไอหวานหายมันเป็นบ้าที่ไหนแล้วอ่ะ นี่นะฮะโอ้โหกำลังพายเรือเอาผ้าปิดด้วย <laughs> ปิดหน้าแล้วจะหายไงวะ ในสมัยอดีตมี บันไดเลื่อนด้วยเนี่ยมีบันไดเลื่อนด้วยเนี่ย
มีหิ่งห้อย
หิ่งห้อยพองเป็นอย่างเงี้ย
นี่คือไหปลาร้า
โอ้ย หายปลาแดกไม่ใช่อะไร
ไหปลาร้า
เหมือนเราเดินอ้อมไงไม่รู้เลยว้าเร็วๆ
อันนี้ไหปลูกค่ะ อันนี้หอย
หอยพองเป็นอย่างเงี้ย เราจะดูของไปเรื่อยๆนะคะอันนี้
อันนี้
ซุ้มไก่มั้ง
ถ่ายรูปก่อนถ่ายแชร์
โอ้มันค้างยังจะถ่ายเนาะโอ้โหดูรังนกแบบดิจิตอลนะฮะ เนี่ยกำลังเซลฟี่เลยเอา
เฮ้ยนี่ตรงนี้ถ่าย
เอ้ย
ถ่ายให้เขา
ให้เจ๊จ๋าถ่ายนู่นน่ะ
อุ้ย
โทรศัพท์อีกแล้วเหรอ ดูเพื่อนเซลฟี่แป๊บนึงนะฮะ
ด้วยนะสวย
อ้าวเอา เฮ้ยเขาเดินมาผิดทางว่ะ เอาไป มานะฮะเราจะไป เราเพื่อนเซลฟี่สักแป๊บหนึ่งนะฮะ
ตกแต่งเลย
เราก็มาต่อกันเลยนะฮะแต่เมื่อกี้เพื่อนเซลฟี่แป๊บนึงนะฮะ เอ้ยเข้าให้ถูกที่ดิไอซีเดม
กับเรือนกันมาพูดเหมือนกับเรือนแล้ววันนี้ข้าก็จะกลับเรือน
ดูคุณครูแล้วคุณครูจ้าจ๋า
ไปกับ
โอ้โหเหยียบเท้านักเรียนด้วย
บ๊ายบาย
เอ้ยเดี๋ยวถ้ากูมีชีวิตขึ้นมานะกูจะไปหอกคอมึงแน่
โอกาสหน้าเจอกันใหม่ อันนี้นี่ค่ะคือผ้าไหมให้บัดดีเอาบายบาย ถ่ายวิดีโออยู่
กูถ่ายอยู่
นี่คือสัตว์ต่างๆนี่สัตว์
อันนี้คือสัตว์ใช่ไหมน่ะแบะเห็นไหมมันแลบลิ้นใส่แก
มีตูด สัตว์มีตูดสัตว์เอ้ยแม่
<laughs>
เนี่ยฟังยังไป
นี่อันนี้กำลังปิดหน้า
สัตว์มีหางสัตว์มีจุก เนี่ยสัตว์มีจุก เนี่ยมันพูด
ฮะอะไรอ่ะ
เมื่อกี้มัน
อะไรอ่ะ
ก็โยกเยกอ่ะเห็นไหมมันโยกมันจะล้มมาเอง ก็นึกว่ามันผี ตัวนี้นะคะตัวนี้
เมื่อกี้มึงอยู่อะไรเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดี เรื่องอะไรเพิ่งจาก
โอ้ยเชี่ยไม่ใช่คนภาษาอังกฤษทำแปล ฮะ
เฮ้ยอย่าไปขยับ
เราไปนั่งชมหนัง
เฮ้ยเราไปนั่งตรงนี้กัน
อุ้ยเชี่ยกูไปนั่งดูหนัง
นี่นะคะมีภาพที่บอกด้วยค่ะเยอะมากเลยค่ะแล้วก็กดมั่วไป
เฮ้ยไปดูหนังชมวิวกันละฮะ
นี่โอ้ย นี่นะ
โหดูไอ้ดันกูจะไปยังไงเนี่ยกูสต็อปแป๊บ
เฮ้ยแกดูนี่ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่นะคะคือป้าเขาขายสีค่ะ ขายผ้าม่านนะ อันนี้เขาขายเสื้อผ้าอันนี้
เนี่ย เฮ้ยไปดูหนังกันแล้วไปดูหนังกันแล้ว เฮ้ย
มันชอบมาปัดจังหวะ
<laughs>
ลงละครหนุ่มการแสดง
เดี๋ยวอยู่ดีขยับขึ้นมาเฮ้ยผี
อะไร
มันบอกว่ามันจะเล่นคุณอ่ะเอ้ยจะปวดน่ะเห็นป้ายปะ น่ะ
ลงละครหนุ่มลงละครหนุ่มแสดงเป็นรอบ ทุก
20 มันจะก็อยาก
24 นาที
ว้า
บอกว่าปั่นจักรยานเลย
กูก็ได้ยิน
เฮ้ยแกนี่ย้อนกลับดูผักกวางติ้งอันนี้มันส้ม
ส้ม
นี่ซาลาเปานะคะซาลาเปาขิงข่า
แดง เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว
โอ๊ย
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ เนี่ยคืออะไรวะ
เปิดเข้าไปดิ
พ่อมึงจะเล่นคนเดียวไปเลยนะ เฮ้ยเราเดินไปฝั่งนู้นกัน เรายังไม่ไปเดินเลยนะ กู4 คูณ 100ล่ะ ไปฝั่งนู้นกัน
ไปแล้ว
กูยังไม่ไปอ่ะ
เอาเหรอ
เร็วๆค่ะคุณนาย
ตอนนี้นะคะตอนนี้ อะไรวะ ตอนนี้นะคะตอนนี้
มีนางสาวไทย หวานมีนางสาวไทยด้วยอ่ะสองตัวอยู่ตรงนั้น
กูยังไม่ทำอะไรเลย
ตอนนี้เรากำลังไปเดินหาสาวไทยนะฮะสองตัว
สาวไทยนี่พามา
รูปอะไรเยอะแยะเลยนู่นไงสาวไทยอยู่นู่นเหรอ
เฮียกูยังไม่ได้ไปนั่นเลย